สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้จะพาไปเที่ยว ดำน้ำที่ หาดแสมสารนะครับ ซึ่งใกล้ๆกับกรุงเทพนี้ก็คืออยู่ชลบุรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากไปก็ ลองไปดูครับ ทะเล ยังสวยอยู่ครับที่แสมสาร นะครับ ตรงนี้เราก็จะนั่งเรือไป เพื่อที่จะไปดำน้ำดูปลานะครับที่แสมสารเขาเรียกว่าที่นั่นว่าเกาะเกาะแรด เออครับเกาะแรด นี่ครับตรงนี้คือเกาะเกาะแรดถาม ถาม เรือที่เขาพาไปอะครับ ว่าเป็นเกาะแรด ไปดำน้ำที่ แสมสารเกาะแรด หาดแสมสารเกาะแรดนะครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆ คือเรือเขาจะจอดให้ถ่ายรูปก่อนนะครับ แล้วก็เสียค่า เข้าอุทยาน นะครับ อันนี้จะเป็นย้อนแสง มันจะเหมือนกับ ค่ำแล้วแต่มันยังไม่ค่ำนะครับ เป็นช่วงบ่าย ทะเลก็จะสงบนะครับ ช่วงเดือน พฤศจิกา กลางๆเดือนพฤศจิกาครับ ท้องฟ้าแจ่มใส อืม อันนี้จะอยู่บนเกาะแรด หาดหาดทรายบนเกาะแรดน้ำทะเลก็ยังใสอยู่นะครับ เสียงคลื่น น้ำใส ก็ฝึกดำน้ำตื้นก่อนนะครับ ถาม ทางนำนำเที่ยวเขาบอกว่าให้มาฝึกน้ำตื้นก่อน น้ำยังทะเลยังอยู่ในลักษณะ ใสสะอาดครับ น่าเล่น น่าดำ ถ้า เพื่อนๆคนไหนว่างอยากไป ลองดำน้ำที่แสมสารก็ไปดูนะครับ ตรงนี้เสียงคลื่น เนี่ยครับ ก็จะฝึกดำน้ำตื้นกันก่อน นะครับ ถ้าใครไม่ดำก็อยู่บนเรือครับ
น้ำไม่เป็น
ผมอยู่บนเรือผมก็ไม่ดำดำ
มันลอยอยู่แล้วตัวพี่อะลอยอยู่แล้ว บวกเสื้อชูชีพรับน้ำหนักได้สองร้อยกิโล
ว่ายน้ำไม่เป็นไม่กล้าลงน้ำ
พี่ถึงสองร้อยไหม
แต่ก็ไปดูก็
ไม่ถึงยังไงก็ไม่จมแน่นอนพี่
ดีครับบรรยากาศดีมาก
ถ้าพี่ไม่ใส่พี่ก็ไม่จม พอพี่ยิ่งใส่ชูชีพตัวพี่ยิ่งลอย แล้วผมมีห่วงชูชีพให้ด้วย
เสร็จแล้วหลังจากที่เรา ฝึกดำน้ำตื้นแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะพาไปดำน้ำลึกครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปดำน้ำลึก บริเวณนี้จะเป็น อ่ามามาแล้ว ตรงนี้คือดำน้ำลึกแล้วครับ ดำเสร็จเราก็จะกลับ มา อันนี้บนฝั่ง เกาะแรด เย็นพอดีพระอาทิตย์กำลังตก เพื่อนๆท่านไหนที่ว่างครับวันหยุด ติดต่อกันหลายวันอยากจะไปเที่ยวที่ไหนไม่มีที่ไปก็แนะนำที่แสมสารนะครับ อืม สวยงามมากครับทะเลแถวนั้นน้ำใสอยู่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย